คุณเคยสงสัยไหมว่า ไดโนเสาร์มีขนจริงหรือหลอก นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าแฟนตาซี แต่นักบรรพชีวินวิทยา เริ่มมีหลักฐานชัดเจนขึ้นทุกปี ฟอสซิลจากจีนและมองโกเลีย พบร่องรอยขนติดอยู่บนโครงกระดูกของไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ ใช่แล้ว บางชนิดไม่ได้เหมือนในหนัง พวกมันอาจมีขนเหมือนนกสมัยใหม่ ขนเหล่านี้ไม่ได้มีไว้บินอย่างเดียว แต่ช่วยรักษาอุณหภูมิ ปกป้องผิว หรือสื่อสารกัน นักวิจัยเชื่อว่า ขนบางชนิดอาจใช้ดึงดูดเพื่อนคู่ครอง หรือแสดงความเหนือกว่าในกลุ่มสังคมของไดโนเสาร์ แม้แต่ไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหญ่บางชนิด ก็อาจมีขนบางส่วนอยู่บนร่างกาย เพื่อควบคุมอุณหภูมิและป้องกันแสงแดด แต่ก็ยังมีนักวิจัยบางส่วนที่สงสัย หลักฐานบางจุดอาจถูกตีความผิด การค้นพบใหม่บางอย่างยังสร้างความถกเถียงในวงการ นี่คือความลึกลับที่ท้าทายความเชื่อของเราเกี่ยวกับโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ละชิ้นฟอสซิลคือหน้าต่างสู่อดีต ช่วยให้เราเข้าใจวิถีชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้ว คุณคิดว่าข้อค้นพบนี้เปลี่ยนภาพลักษณ์ไดโนเสาร์ที่คุณเคยจินตนาการไหม ลองจินตนาการไดโนเสาร์ขนาดใหญ่เดินอยู่ท่ามกลางป่าและภูเขา พร้อมขนที่ไหวไปตามสายลม มันไม่เหมือนที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์ใช่ไหม คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณเชื่อว่าไดโนเสาร์มีขน หรือคุณยังสงสัยอยู่ กดติดตามเพื่อสำรวจโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวปริศนาแบบนี้ต่อ ทุกความคิดเห็นของคุณคือส่วนหนึ่งของการค้นพบ ทุกการกดไลค์และแชร์ ช่วยให้เราขยายความรู้เกี่ยวกับอดีตของโลก